ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการถดถอยพหุคูณก็คือเป็น แบบจำลองอุปสงค์นะคะที่มีตัวแปรอิสระนะคะตั้งแต่2ตัวแปรขึ้นไปนะคะหรือมากกว่า1ตัวแปรนั่นเองนะคะ จะเห็นได้ว่าอาจารย์มีในตัวอย่างที่อาจารย์นำเสนอในเอกสารนำเสนอนี่นักศึกษาจะเห็นว่าอาจารย์มีทั้ง P มีทั้ง A มี yi ด้วยนะคะแล้วก็มี pi ตัวนี้ pi prime ตรงนี้นะคะแล้ว d ตัวนี้ก็คือค่า error term นั่นเองนะคะหลังจากนั้นอาจารย์ก็นำค่าพวก p a y แล้วก็ pi prime ตัวนี้นะคะมาประมาณการนะคะอาจารย์ก็จะได้ค่าสัมประสิทธิ์ออกมาตามนี้ พออาจารย์ได้ค่าสัมประสิทธิ์ออกมาตามนี้นักศึกษาก็เป็นไงคะใช้ค่าสัมประสิทธิ์นี้ตรวจสอบนะคะรูปแบบของค่าสถิติอย่างที่อาจารย์บอกให้ไปถ้าอยู่ในช่วงความเชื่อมั่นนะคะแบบจำลองมีประสิทธิภาพเพียงพอก็นำค่าสัมประสิทธิ์พวกนี้เป็นไงคะ มาอธิบายหรือมาวางแผนนะคะ วางแผนในการผลิตนะคะการตั้งราคาต่างๆเพื่อที่จะดูว่าเราจะสามารถขายสินค้าได้อย่างไรนะคะ ทีนี้อาจารย์ก็มีการเปรียบเทียบให้ดูนะคะนักศึกษาจะเห็นว่าในเอกสารเนี่ยนักศึกษาจะเห็นว่าถ้ามีตัวแปรอิสระเพียง1ตัวหรือมีตัวแปรอิสระเพิ่มขึ้นนะคะมากกว่า1ตัวขึ้นไปจะเห็นว่าค่าสัมประสิทธิ์เปลี่ยนไปเห็นไหมคะจากตอนแรกมีแค่ PT อย่างเดียวนะคะจะเห็นว่าตรงนี้เป็นไงคะลบ 7.33 P1 แต่พอเรามี PT ลบ1 PT ลบ1นี่ก็คือเป็นไงคะเป็นราคาใน อดีตใช่ไหมคะเป็นราคาที่ต่างจาก PT อันนี้เป็น PT นี่เป็นราคาปัจจุบันPT ลบ1ก็คือราคาของปีที่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าจากเคยลบ 7.33 PT ก็จะเหลือแค่ลบ 4.008 PT เห็นไหมคะค่าสัมประสิทธิ์จะแตกต่างกัน นะคะแล้วเราก็จะเห็นด้วยว่า ราคาในอดีตในปีที่แล้วเนี่ยก็มีอิทธิพลนะคะหรือว่ามีผลนะคะต่อการเสนอซื้อของสินค้าชนิดนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีค่า error น้อยลงในขณะที่ถ้าเป็น ตัวแปรเดียวก็จะมีค่า error มากขึ้นคำว่า error คืออะไรคะก็คือค่าอิทธิพลของตัวแปรอื่นที่เราไม่ได้ใส่เข้าไปนักศึกษาดูได้ยังไงคะดูได้จากค่า r square ตรงนี้ จะเห็นได้ว่าพอเรามีตัวแปรอิสระเพียงตัวเดียวเนี่ยค่า r square เราจะอยู่ที่ 0.6738% ก็คือหมายความว่าตัวแปรอิสระสามารถอธิบายตัวแปรตามได้ 67.38% แต่ถ้าสมมุติว่าเราเป็น นะคะเราเป็นถดถอยพหุคูณนะคะที่มีตัวแปรอิสระมากกว่า1ตัวนักศึกษาจะเห็นว่าค่า r square เพิ่มขึ้นเป็น 0.9871 ก็คือตัวแปรอิสระสามารถอธิบายตัวแปรตามได้ 58.71% ก็คือเพิ่มขึ้นเห็นไหมคะ ถ้าเพิ่มขึ้นอย่างนี้ก็แปลว่ามีค่า error ในแบบจำลองเนี่ยลดลงนะคะ อันนี้ก็คือเปรียบเทียบให้นักศึกษาดูนะคะวันนี้ก็คือประโยชน์นะคะ การถดถอยพหุคูณก็คือเราจะได้รู้ถึงผลกระทบของตัวแปรอิสระได้หลายตัว ค่า error นะคะของสัมประสิทธิ์ที่เราไม่ได้ใส่เข้าไปก็ลดลงนะคะ แล้วก็แบบจำลองเราก็จะมีความเหมาะสมมากยิ่งขึ้น เพราะว่ามีค่าสัมประสิทธิ์ของเราหรือว่า ความเหมาะประสิทธิภาพของแบบจำลองที่จะใช้ในการประมาณการเนี่ยเป็นไงคะก็มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ให้นักศึกษาดูนะคะ ก็จะเห็นว่า เปรียบเทียบระหว่างแบบจำลองที่มีอย่างง่ายที่มีตัวแปรเดียว กับที่มีหลายตัวแปรจะเห็นว่าค่า r square ก็จะแตกต่างกันนะคะ แล้วค่าสัมประสิทธิ์อื่นๆ ก็จะแตกต่างกันด้วยนะคะ นี้สำหรับการแปลผลนะคะ อย่างที่อาจารย์อธิบายไป นักศึกษาก็สามารถดูได้ในสไลด์เลยนะคะ เปรียบเทียบกันได้เลยนะคะ ว่าตัวแปรอิสระแต่ละตัวเวลาอธิบายผลเราต้องจับคู่อธิบายผลนะคะ ถ้านักศึกษาจะอธิบายผล P จับคู่กับ Q ก็อธิบายผลทีละคู่นะคะ ถ้าอยากจะอธิบายผลตัวแปร PT -1 นะคะ ก็จับคู่ระหว่าง PT -1 กับตัวแปรตามก็คือตัว Q นะคะ อธิบายเป็นคู่ๆไประหว่างตัวแปรอิสระกับตัวแปรตามนะคะ ค่ะ จากที่อาจารย์ให้ความรู้มานะคะ อาจารย์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักศึกษาจะเป็นประโยชน์กับนักศึกษาในการที่จะ ใช้เป็นแนวทางนะคะ ในการศึกษาเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็อ่านใน เกี่ยวข้องกับเนื้อหาในการเกี่ยวกับเรื่องของการประมาณการอุปสงค์นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ